สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับช่องบ่าวน้อยมื้อนี้ นี่บ่าวน้อยสิพาออกไปมื้อหน้ามื้อนี้ดูดน้ำ ดูดน้ำออกจากเขาผาย มาสิออกไปเด้อละอีแตนเนาะเอาจักรเครื่องหาไปดูดน้ำ เบิ่งใส่เบิ่งรถของบ่าวน้อยก่อนรถสิไปมื้อหน้า เด้ ไถเนาะ เอาเช่ารถไถออกไป รถไถเดินตามพี่น้องเอ้ย นี่ รถไถนาบ่าวน้อยยังถ่าน้ำมันอยู่เนาะให้น้องสาวไปซื้อน้ำมันมาให้ น้ำมัน แอดซังใส่รถใส่จักรไป ใส่จักรเครื่องหาเนาะจักร Honda จะไปดูดน้ำออกจากเขาผาย ผายเขาแล้วก็มีแต่น้ำน้ำแช่อยู่เนาะ ตอนนี้เราก็กำลังถ่า <laughs> กำลังถ่าน้ำมันเนาะ ถ่าน้ำมันอยู่ ให้น้องสาวไปซื้อน้ำมันมาให้สองลิตร ช่วงนี้ก็ยามวิกฤตช่วงนี้เนาะน้ำมันแพงแหน่ช่วงนี้ก็ ลิตรละยี่สิบห้าพันนะได้อยู่บ้าน นี่กำลังถ่าน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ กำลังถ่าน้ำมัน จะได้น้องสาวมาให้เพิ่นไปซื้อน้ำมัน ถามเพิ่นว่าลิตรเท่าใด เพิ่นให้ห้าสิบพัน น้ำมันแก้วในบ้านนี่เนาะ เขตนาวาง อยู่นาวางยังบ่มีปั๊มน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ขายน้ำมันแก้วกันอยู่ สิออก ไปดูดน้ำออกจากไร่นา ไร่นาข้าวพายข้าวพายกำลังแตกตา ข้าวพายกำลังแตกตา พัดน้ำหงอยู่บ้านนี้ก็ฝนตก มื้อซืนแหน่เนาะตกวานนี้ตกหน่อยหนึ่ง คือมื้อซืนน่ะตก จาก Honda <coughs> นี่ก็ปั๊มเนาะ ใส่ปั๊มก้นหอยเนาะ ติดใส่หางจักร เดี๋ยวเอาไปฮอดนาบ่าวน้อยสิถ่ายให้เบิ่งวิธีการประกอบ แล้วก็ดูดให้เบิ่งเลยเนาะ น้ำมันลิตรเท่าไหร่ฮะ ลิตรละยี่สิบห้าพันพี่น้อง สองลิตร สองลิตรห้าสิบพัน เราก็ได้น้ำมันเนาะ เอาฮอดมื้อหน้าแล้วบ่าวน้อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ไปกับน้องสาว เพิ่นสิไปดำนาเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอดจุด มาฮอดจุดนั่นแหละเนาะ จุดสามแยกสิไปมื้อหน้าเลยตอนนี้ก็มาเอาก้าในหน้าตรงนี้ ก้าสิบสองหมัดเนาะ เราก็สิเดินทางกันต่อไป ยังไกลเติบนานประมาณเจ็ดร้อยเมตรตัวนี้ไป เดี๋ยวนี้ก็ติดตั้ง เดี๋ยวนี้ก็ติดตั้งจักรสำเร็จแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้กำลังทำการสูบ เดี๋ยวนี้กำลังทำการสูบน้ำออกจากไร่นา นี่เนาะพี่น้อง จักเครื่องหาพี่น้อง ใส่ปั๊มก้นหอย กำลังสูบน้ำออกจากนา เต่าพายเนาะ เบิ่งสายขยางนะพี่น้อง จะคือพญานาคนี่เนาะ <laughs> จะคือพญานาคลิ้นน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่สายยางพี่น้องบ่แม่นพญานาคใด บ่น้อยให้เบิ่งเนาะ สายยางอวยไปอวยมา ปลาเพิ่นไปตามธรรมชาติเลย ระบบสูบน้ำของเราเนาะ จักเครื่องหา เติมน้ำมันเข้าไปแล้วสองลิตรพี่น้องบ่ฮู้สิได้หลายปานใดเนาะ สิแล้วหรือบ่ดูดอันนี้ลองเบิ่ง ถ้ามาลองก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนหญ้าพี่น้อง สวนหญ้าว่าน้อยได้ปลูกไว้ ได้ สามสี่ เดือนเลยเนาะ ปลูกไว้ให้งัวให้แบ้ อ่าเดี๋ยวนี้กำลังทำการสูบพี่น้องเอ้ย สูบน้ำออกจากไร่นาเด้ จากเครื่องหาของเราเนาะ เออ สูบไปเรื่อยๆ สูบไปเรื่อยๆเนาะ ปลามันนี่แหละบ่น้อยก็ไปหานางเสาห่มก่อนบัดนี้เนาะ อีกจักประมาณสามสิบนาทีเราจะมาเบิ่งกันอีก ปลาเพิ่นไปเนาะกำลังตีไว้ตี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 ไปเรื่อยๆ ประมาณสามสิบนาทีหรือว่าสามนาทีบ่น้อยสิไปจอบเบิ่งอีก อ่าเดี๋ยวนี้ก็กำลังแห้งอยู่เลยพี่น้องกำลังเริ่มเห็นเม็ดข้าวแล้ว กำลังเริ่มเห็นตาข้าวเห็นงอกข้าวแล้วเนาะ ไปเบิ่งปั๊มก่อน เออปั๊มกับป้าไว้นี่เลยป้าไว้แบบธรรมชาติเลย <laughs> บ่ได้ปกบ่ได้หยังสูบไปเรื่อยๆบกบ่บกบ่จักเนาะสูบจนน้ำมันเบิดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่กำลังแนมเห็นงอกเข่าแล้ว ของพายแช่น้ำเนาะ หอยก็หลายจังหน่อยจังหน่อยบ่น้อยสิลงเก็บหอยจังหน่อย หอยก็เริ่มหลายอยู่เนาะแนมเริ่มแนมเห็นก้นหอยแล้ว อ้าว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเออบ่น้อยสิพาไปหาสิไปเก็บหอยก่อน สำหรับวิดีโอนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ จบกันไว้ส่ำนี้บ๊ายบาย